สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ มื้อนี้สนองวรรณษาสิมาล่ำให้พี่น้องฟังหลังจากที่บ่ได้ล่ำมาโดดแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิล่ำเป็นทำนองอุบลแบบอาจารย์ปอฉลาดน้อยโอ้แบบอาจารย์พรศักดิ์ส่องแสงนะครับพี่น้องก็เอาขวานล่ำเล่ามาล่ำคือเก่านะครับหลังจากที่ผมกับบ่ได้ล่ำมาโดนแล้วนะครับพี่น้องเป็นล่ำทำนองอุบลเนาะครับเนาะเว้าเรื่องชีวิตของคนขายเลี้ยงนะครับพี่น้องเพิ่นก็เขียนกลอนไว้ดีมากๆเลยนะครับพี่น้องคือมันเข้ากับชีวิตของผมเป็นคนที่ไปหาเหตุการณ์เหตุงานมา ให้ว่าตั้งแต่น้อยมาจนใหญ่นี่ ผมนี่บ่เคยได้สบายเลยเกิดเป็นคนมานะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเว้าให้ฟังว่ามันเกิดอิหยังขึ้นเนี่ยในชีวิตของผม บ่ว่าสิไปเฮ็ดงานในต่างประเทศบ่ว่าประเทศใดก็แล้วแต่
화장실 어디요?
화장실은 저기 기숙사에 있어요. 아니
안으로 들어가야 돼?
저기 네.
기숙사 안에 자는 데로 들어가야 돼.
아니 네 다른 네 기숙사에 옆에 있어요. 네. โอ้ยข้อยก็ตื่นเจ้าเนาะพ่อใหญ่ <laughs> รถมาส่งของ <laughs> รถมาส่งของเราบ่ทันได้ฮอดยามลงของ ก็เลยบอกว่าให้เราไปเราถามหาห้องน้ำ기숙사 어디ว่าซั่น 기숙사เอ้ย화장실 어디ว่าซั่น 화장실คือห้องน้ำนะครับผม화장실อยู่ไสว่าซั่นผมก็เลยว่าอยู่ข้างๆห้องเนาะอยู่ข้างๆหอพักนั่นล่ะมันอยู่ติดกับหอพักอยู่ทางข้างนะครับยอบเพก็คือข้างๆเอามาฟังลำกันครับพี่น้องโอ้ยผมก็เลยตื่นพ่อใหญ่นี่ว่างั้นเว้ย เอาลองฟังครับผมเสียงบ่คือคนแต่ว่าอยากลองลำลองเบิ่งครับพี่น้อง เอามันคนละกวนตัวนี้บ่แม่นโอ้ย นี่จังสิแม่น <laughs> โอ้ย ละโอ้ ยละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องหาว ละเสียงเงายาวพรฝักพรสักเฝ้ากังห่มเด้อละนางโอ้ ย เหลือบัดนี้คือจังเสียงแม่จมบอกให้กลับตาบานอีสานกู ห่วงบ่เศร้า ห่วงบ่เศร้า อีน้อง เหลือบัดนี้ความจำเป็นเข็นของไม่ทองคำได้จำใจเขาอยู่นามาตายได้ควายควายเสือเขาสงสารเราเขาป้อแปน ละตกผ้าว่ายากแค้นนะแห่งไงน้อยพงตกลงไปทำงานอยู่อีสานนอคงแย่ไปพาแปะบนคนหุ่มท้องป่าพุ่มบนคนซาหนีจากหน้าป่าขี้อ่นฝนมันแรงแตงบ่เป็น ละบ่หวังได้เที่ยวเล่นได้วิ่งแล่นหาทำงานไปเมืองการงานเมืองดอกเรื่องเงินก็พอได้แต่มาเตรียมที่ไข่อดทนไปได้ปีกว่ามาเรื่อยๆกินหัวหาเงินผัวตั้งแต่ไข่หาเงินได้ก็บ่เหลือ สวกบ่หนุนบุญบ่เอื้อเหลือแต่ความเป็นคนนี้แล้วกับความจนทนอกถูกทาเวบ่มีเว้น ไหลเห็นสิวายลงตาเอง เหลือบัดนี้เห็นสิวายลงแต่ไปสวนยางกำหัดไงไปถังให้รับจ้างไปถังหญ้าอยู่ป่ายางแต่ว่าสวกว่าเขาข้างนายจังให้เข้าใจดำหาว่าทำเสียหายบ่จ่ายเงินนอซ้ำ ทางเวียดนามนอทางบ้านอีสานเอ้ยกำบ้านแม่เงินบ่มีพ่อแปรคิดหอดแม่บ่แพ้แล้วพ่อปานเหี่ยวลั่นบ่ลุง แวนเอ้ยวินโอ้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  โอ้โอ้โอ้ เหลือบัดนี้บ่หวังได้เต้าคงสิลงต่อให้มันสุดหมู่เขาส่วนไปหมดลองทะเลกระดำแหล่ปานนี้เสียมาพ่อแค่ไปลองแพ้กะไข่ป่วยจังแม่นถึงข้าวสวยโศกสังมาบ่ขึ้นไปเมาขึ้นอยู่เครื่องเดือน คิดหอดหมู่คิดหอดเพื่อนคิดหอดแม่ผู้ของหาคิดหอดนาที่เคยดำคำขึ้นได้หลงห้องเงินทองหามาได้ก็เสียไปใส่หนี้เพิ่นได้ยินข่าวประกาศเอื้อนให้คืนบ้านถิ่นสถาน บอกว่าเมียอยู่บ้านอาการป่วยเราสวยหลายเด้นอ โอ้ย เหลือบัดนี้บอกว่าเมียอยู่บ้านอาการป่วยเราสวยหลายเป็นกับตายเพราะปานกันข้ามาแต่โดนแล้ว ละเสียงแซวแซวคนถามนี่แต่ปีกายเอาเงินใส่ได้ขายไก่ให้ขามุงแนวมันยุงดอกขายา ละปีนี้ฝนและฟ้าน้ำท่วมป่าเมืองอีสานท่วมเฮือนสั้นเสียหายให้นาได้จมน้ำนาเศร้าดำผัดมาท่วมความเสียหายเกี่ยงมินเลียนจังมันเป็นน้ำเสียนทั้งพองแดงพองท่วมโอ้ยรวมแล้วกับมันกำ ทุกท่อใดก็แห้งซ้ำจำคักปานลักเข็นขอจบเกมความทุกข์ลูกสิขอนอจำไว้ หันแม่ยืมเงินได้ฝากลงไปให้ลูกแน่ กลับขึ้นเมื่อสิคอยแก่ ไว้หาใส่เอง เพิ่นเทียนังอ้ออ้ออ้อโอ้ โอ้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  โอ้ ละนา โอ้ยลำเกียบว่าจบพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณนะครับเด้อพี่น้องที่อดสาฟังจนว่าจบซื่อๆนะครับพี่น้อง นี่แหละครับชีวิตของคน ชีวิตของคนงานชีวิตของจับกังชีวิตของคนใส่แรงงานคือจังของผมนี่ ผมฟังย่ำใดน้ำตากะไหลครับพี่น้อง นะ นี่แหละเป็นชีวิตจริง เจอจริง เห็นของจริงทุกสิ่งทุกอย่าง เคยได้ยินคนเว้าเคยได้ยินคนเว้าสู่ฟังคนนั่นก็เว้าจังซี่คนนี้ก็เว้าจังสั่น คนมาเว้าให้ฟัง มันก็บ่ขลังคือเฮามาเจอเองครับพี่น้อง ชีวิตคนหางาน ชีวิตคนใส่แรงงานนี่ จักว่าเจออีหยังมาแน่ ถ้าบ่มาเจอกับตัวเองจะบ่รู้เลยว่า สิ่งที่เขาเว้ามานั่นมันเป็นแบบนั้นแบบนี้เฮาจะบ่รู้ ผมได้ประสบพบเจอของผมด้วยตัวของผมเองมา ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นะถ้าสิมาเว้าสู่ฟังบางคนก็ว่าผมโม้ผมคุยที่จริงผมเจอมาในสิ่งที่ผมเว้าเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งแค่ส่วนหน่อยนะครับพี่น้อง ประสบการณ์ชีวิตของผมนี่ คนผู้น้อยๆนะคนผู้น้อยๆ ไปเจองานหนักๆมา โอ้คักคือกันนะครับผม ไปเจองานหนักมากคักๆก็คือประเทศสิงคโปร์นี่ ผมว่าผมนี่เป็นแรงงานทาสโดยเฉพาะเป็นแรงงานทาสอีหลีเลยครับพี่น้อง นะเป็นแรงงานทาสอีหลีไปสิงคโปร์นี่ไปปีที่2ไปปีแรกนี่ ไปพายเครื่องตัดหญ้าปีนึงเต็มๆพายเครื่องตัดหญ้าไปตัดเบิดทั่วประเทศสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศน้อยๆ ไปเบิดเลยผมอ้อมเลย บริษัท JTC ผู้ใดอยู่ประเทศสิงคโปร์จะรู้ว่าบริษัท JTC นี่มีอยู่ทั่วสิงคโปร์ บริษัท JTC ผมนี่ไปตัดหญ้าไปทำความสะอาดไปเก็บขยะไปตัดแต่งกิ่งอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศสิงคโปร์บริษัท JTC ไปเบิดเลยอ้อมสิงคโปร์ JTC อยู่ที่ไหนผมได้ไปหมด บางที่ก็ไปตัดอยู่ ค่ายทหารก็ไปค่ายทหารทั่วสิงคโปร์บริษัทผมจะรับ ตัดหญ้าทหารบ้านเขาบ่ได้ตัดนะ ทหารบ้านเขาบ่ได้มาตัดทำความสะอาดบ่ได้มาตัดหญ้าบ่ได้มาเก็บขยะบ่มีเขาจ้างคนต่างหากครับ คนบ้านเขาบ่ได้ทำนะครับ พวกผมนี่แหละไปหาตัดหญ้าน้ำค่ายทหารมั่งในเรือนจำมั่ง สนามบินอย่างต่างๆแล้วน้ำทางด่วนทางเดินน้ำบ้านจัดสรรแล้วแต่เขาจะรับได้พวกผมไปตัดหมด ในปีแรกก็ถือว่าผมโอเคแต่ปีที่2นี่ผมไปเป็นแรงงานทาสโดยเฉพาะเลยนะ ประเทศสิงคโปร์นี่ไปอยู่กับเก๊กมาเลเซียครับพี่น้อง โอ้เก๊กมาเลนี่ เท่าที่ผมเจอนายจ้างมานะ ผมเจอนายจ้างมานี่ตั้งแต่ผมไปเฮ็ดงานในเมืองนอกมาเนี่ยเกือบ20ปีนี่ผมไปเห็นอยู่มาเก๊กมาเลเซียนี่แหละโหด ใจดำ นะอยู่ประเทศสิงคโปร์ ผมบ่ลืมเลยผมจำน้ำบ่เคยลืมเลยบักหุ้ยนี่มันเฮ็ดกับผมไว้คัก จนบ่มีผู้ใดอยู่นำมันละบักนั่นก็ได้ นะมันเป็นตาสั่งคักเนี่ย พ่อใหญ่คนนั้นบ้านหินงมแบกบักจกใส่เทื่อนึงแล้ว แบกบักจกใส่เลยพ่อใหญ่นั่น <laughs> บักจกสมปูนนะครับพี่น้องมันเขียวมันขอดมันบังคับเฮาคักเนี่ย ผมก็อยู่นำเขาได้แค่2ปีผมก็เลยขอออกขอกลับบ้าน เฒ่าแก่ก็ บ่ให้ผมกลับแต่ผมขอกลับผมว่าผมเปลี่ยนงานใหม่ผมก็เลยบ่อยู่นำเขานะครับ โอ้คักเนี่ยครับพี่น้องไปสมปูนให้เขาทั้งสมทั้งตาม ทั้งสมทั้งตามคน7คนก่ออิฐ ผมผู้เดียวทั้งสมทั้งตาม ผมกลับไปพักเดือนนึง ผมกลับบ้านไปพักเดือนนึง เขาเอาคนอินเดียมา3คน อยู่บ่ได้ อินเดีย3คนอยู่ไม่ได้นะครับเอามาแทนผมผมแค่เดือนเดียวผมกลับบ้านอินเดียอยู่บ่ได้ บางคนมาแค่มือเดียวบ่มาอีกเลย นะครับ อยู่บ่ได้เพราะว่ามันใส่คักใส่เนี่ยมันใส่จนคุ้มคักคุ้มเนี่ยโอเคครับต้องทำงานของเขาใส่คุ้มค่าแต่ว่ามันใส่ผมนอกเหนือเวลางานคักเนี่ยอีหลี มื้อนี้ผมก็เลยอยากมาเว้าเรื่องว่า เจอนายจ้างที่โหดที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมา คือบักหุ้ย เจ๊กมาเลเซียครับผม นะคนเจ๊กมาเลเซียไปเฮ็ดงานในสิงคโปร์ โอ้โหดอีหลีเพิ่นนั่นโหดอีหลีผมยอมรับเลยใส่เฮาคักใส่เฮาเนี่ยใส่นอกเหนือจากเวลางานใส่ผมไปซื้อเขา ใส่ผมไปซื้อเขามาให้ลูกน้องมัน7คน ซื้อเขาถึงยามเบรกตอนเช้าเบรกตอนเช้ากับเบรก ช่วงเช้าเบรกประมาณ10 โมง เบรกผมต้องไปซื้อน้ำบ่ว่าสิเป็นน้ำซ่ากาแฟอย่างต่างๆหิ้วถุงมาให้เขา บางมื้อผมบ่มีเงินซื้อกินผมก็บ่ได้กินนะ กับบางมื้อเขาสงสารเขาก็ออกเงินให้ผมซื้อแต่ผมต้องไปซื้อมาให้เขา แล้วแคนติน ร้านอาหารร้านกาแฟอย่างต่างๆบางที่ก็อยู่ไกลผมต้องเดินไปพุ่นเป็นกิโลก็มี ฟ้าวกลับมาให้เขา ก่อนที่เขาจะพัก นะครับไม่ให้เขากินฮอดยามซื้อเขาผมก็ไปซื้อเขาไม่ให้เขากินผมต้องไปซื้อก่อนที่จะ พักกินเขา ซื้อเขามาสู่เขากิน นะครับบางมื้อ ผมมาฮอดหมู่เขาจนกินเขาแล้วเบิดแล้วผมถึงกลับมาได้เพราะร้านอาหารคนมันเยอะผมไปสั่งเขาเทละ6 7กล่อง7กล่องแล้วก็สั่งเขาบ่คือกันบางคนก็ข้าวมันไก่บางคนก็ข้าวผัดธรรมดานู่นนี่นั่น กว่าผมสิกลับมาหมู่เขาจนกินข้าวอิ่มเบิดแล้วก็มีบางที่ทำงานอยู่ตึก25ชั้นก็มี ผมต้องลงลิฟต์มาลงลิฟต์มาปุ๊บ บัดที่นี่พอลงลิฟต์มาแล้วลิฟต์มันขึ้นบ่ได้มันหมดเวลาผมต้องเดินขึ้นไป เอาเข่าขึ้นไปให้เขาทั้งสั้นพูดนะครับ20 25แล้วผมต้องรีบวิ่งลงมากินข้าวอยู่ห้องเจ้าของ โอ้ผมเจอมาคักอีหลีครับพี่น้องชีวิตผมนี่ผมก็ว่าผมลำบากมาคักอยู่ ไปเป็นขี้ข้าม้าใส่เขา บางคนก็สิสมน้ำหน้านะ <coughs> เคยมีคนสมน้ำหน้าผมอยู่ บางคนก็บอกว่าที่หลังเนี่ยบอกลูกบอกหลานให้เรียนสูงๆสิบ่ได้ลำบากสิบ่เป็นขี้ข้าเขาโอ้ยมันก็อยากเรียนอยู่มันบ่ได้เรียน นะอยากเรียนอยู่แหละมันบ่ได้เรียนออกโรงเรียนมาพอก็ให้เรียนลำก็เลยได้เรียนลำ นะก็เรียนลำแล้วก็เลยบ่ได้เป็นก็เฮ็ดหยังก็บ่เป็นบัดที่นี่ก็เลยได้เรียนแตะลำ นะก็ได้ลำอยู่นะก็ได้ลำอยู่หลายปีอยู่เอาไปมาได้เมียแล้วก็เลย มัน ก็เลยเลี้ยวๆไปก็เลยห่างๆจากวงการไปเลยเราก็เลยมานอกอย่างเดียวชีวิตก็เลยเล่ร่อนเป็นคนเล่ร่อนไปมานี่ก็หลายประเทศด้วยกัน 2-3 ประเทศนี่หลักๆแต่ประเทศบรูไนก็ซ้ำไปเที่ยววันละ3 เดือนนะครับ นะไปอิสราเอลก็หนักคือกัน นะ ก็หลายอันหลายอย่างแบกบักอื้อ ก็ไปแบกตัดบักเขือดำขึ้น เก็บ อินทผลัมก็เฮ็ด ปัดกูอย่างกูแนวหั่นล่ะแต่ว่ามันทุกอย่างหรอกแต่ก็หลายอย่างอยู่ปศุสัตว์ก็เฮ็ด เก็บบักพริกเก็บบักเขือเก็บบักแตง เก็บบักอื้อ ก็เฮ็ดหลายอย่างนะครับผมอิสราเอลมาประเทศนี้มาอยู่นี่แล้ว7 ปีก็ เฮ็ดหลายอย่างคือกันเพราะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอยู่หม่องเดียวจักผมไปรับจอบอยู่ไสเนี่ย กว่าสิ ชีวิตรอดมาได้ทุกๆมื้อนี้นี่มันบ่แม่นสิเป็นของธรรมดาเด้ครับพี่น้อง ชีวิตคนมา ชีวิตแรงงานชีวิตจับกังคือผมนี่ ชีวิตคนความรู้น้อยคือผมนี่ นะกว่าสิมาฮอดมื้อนี้นี่มีชีวิตรอดก็ถือว่าบุญแล้วนะผม นะครับก็เลยอยากมาฝากให้กำลังใจกับพี่น้องคนไทยเฮาที่กำลังคิดว่าเจ้าของลำบากคิดว่าเจ้าของเหนื่อยคิดว่าเจ้าของท้ออย่าท้อนะครับเด้อ ผมเป็นคนที่รูปร่างน้อยทำงานก็เมื่อยกว่าหมู่ไว้เพราะว่าเป็นคนผู้น้อย ว่าง่ายๆ10 เมตรนี่ คนผู้น้อยกับผมผู้ใหญ่ย่างไปนำกันนี่คนผู้ใหญ่เขาย่าง10 ก้าวผมย่างต่ำผมก็ย่าง13 ก้าว ผมต้องเหนื่อยกว่าหมู่แต่ผมก็บ่เคยเป็นภาระให้ผู้ใด ผมบ่เคยกินแรงผู้ใดผมบ่เคย เอาเปรียบผู้อื่น ผมเฮ็ดงานนี่ผมเต็มที่ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมขอให้กำลังใจทุกคนอย่าพากันท้อ ขนาดผมเป็นคนรูปร่างแค่นี้ถือว่า มองคนมองจะว่าผมแข็งแรงที่จริงผมก็เมื่อยคือกันผมก็ล้าผมก็เจ็บกับปวดคือกันทุกมื้อนี้ผมก็ปวดก็เจ็บคือกันแต่สิ่งที่ผมบ่เคยมีคือความถอยความท้อผมบ่เคยท้อผมบ่เคยถอยผมสู้ทุกอย่างที่มันขวางหน้าผมมา ผมบ่เคยท้อถอยเลยในชีวิตผมนี่มันสิลำบากปานใดถ้ามันคุ้มผมก็เฮ็ด นะครับผมสิบอกพี่น้องแค่นี้การที่เฮาเป็นคนใช้แรงงานนี่ก็ธรรมดางานหนักๆเขาใส่เฮาอยู่แล้วงานอันตรายเขาใส่เฮาอยู่แล้วแม่นแท้ประเทศเกาหลีใต้นี่ งานหนักๆคนบ้านเขาเขาบ่เฮ็ดอยู่แล้วคนหนุ่มคนแน่นบ้านเขาเขาบ่เฮ็ดอยู่แล้วมีแต่คนเฒ่าๆเก่าๆที่เขาเลือกงานบ่ได้เขาถึงมาทำมาเฮ็ดนะครับพี่น้อง จังได๋ก็พากันสู้ครับพี่น้อง นะเขาให้สู้บ่ว่าเฮาสิอยู่ไสก็แล้วแต่บ่ว่าสิทำงานอยู่เมืองไทยทำงานอยู่เมืองนอกบ่ว่าสิทำงานอยู่ยุโรปอเมริกาทั้งเอเชียต่างๆขอให้พากันสู้นะครับสนองวรรณษาให้กำลังใจทุกคนนะครับเด้อสำหรับก่อนล่ำมื้อนี้ก็เอาก่อนล่ำของอาจารย์พรศักดิ์ส่องแสงมาล่ำก็บ่รู้ว่ามื้อใดเพิ่นสิมาฟังคันเพิ่นมาฟังถ้าเพิ่นเรียกร้องลิขสิทธิ์ผมก็ต้องคงต้องลบคลิปนี้นะครับพี่น้อง จักสิว่าจังใดผมฟังยามใดผมก็น้ำตาไหลยามนั้นดีนะที่ผมล่ำจบก่อนมื้อนี้นะครับพี่น้องเอาว่ามื้อนี้ผมสนองวรรณษามาให้กำลังใจพี่น้องคนไทยเฮาแค่นี้ นี่แหละคือชีวิตจริงของแรงงานนะครับพี่น้อง ขอให้สู้ ซ้ำใดซ้ำหนึ่งสู้เลยครับพี่น้องอย่าไปถอยเจองานหนักให้เอาเบาให้สู้ พี่น้องคนไทยเฮาเก่งอยู่แล้วเก่งทุกคนนะครับพี่น้องมื้อนี้ผมขอ ฝากไว้แค่นี้สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องขอให้พี่น้องคนไทยทุกคนที่มาฟังสนองวรรณษาบ่ว่าอยู่เมืองไทยอยู่เกาหลีอยู่เอเชียอยู่ทั้งอเมริกาทั้งยุโรปขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยกันทุกคนปราศจากโรคโควิด ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันทุกคนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ล่ำกับมวลแนวมวลแนวอดสาฟังกันเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ล่ำโดดแล้วครับผม
ถือโทรศัพท์ซะนั่นว่าเด้อตัว เฮ้ย อยากจนได้เนาะ ยื้อ เสียงหมดจ้ะ เออ ไปอ้วนเขาแก่กันมาพอดี เขาแก่มาแล้วเขาแก่มาแล้วเออ